ดสอง แปดเก้าอ่ะพิมพ์ให้ผมหน่อย ใครเห็นเป็นเลขมีใครเห็นเลขอะไรบ้างพิมพ์ให้ผมหน่อย พิมพ์ให้หน่อยถ้าว่าเห็นแล้วพิมพ์ให้ผมหน่อย ออกพรรษาแล้ว ทุกคน ออกพรรษาแล้วงวดนี้เป็นงวดแรกหลังจาก หลังจากออกพรรษากับ คาดหวังอยู่เด้พี่น้อง คาดหวังอยู่นะครับคาดหวังอยู่ คาดหวังอยู่คือช่วงนี้ไม่ได้ไลฟ์สดเพราะว่า ผมเตรียมงานบวงสรวงด้วยนะครับ เตรียมงานบวงสรวงน้ำ เดี๋ยวผมจะมาเล่าที่มาของตัวนี้ให้ฟัง นะ ผมจะมาเล่าที่มาของเลขตัวนี้ให้ฟัง อยากฟังบออยากฟังบอทุกคน ฝันเกี่ยวกับรถ ผมอยากซื้อสลาก เอ็น สาม มากอยากซื้อเลขสามตัวอยากลองซื้อมากทุกคนมันซื้อยากแห้ง สลาก เอ็น สาม อ่ะผมอยากลองไปซื้อมากเลยอยากซื้อสามตัวตรงสามตัวตรงที่ผมจะซื้ออ่ะ คือสองแปดเก้า เลขสามตัวที่ผมจะซื้อในสลาก เอ็น สาม คือสองแปดเก้าแต่ว่าผม ผมซื้อไม่เป็น แล้วมันยุ่งยากมาก
ต้องไปหน้าร้าน
มีใครเคยซื้อบ่
ใครซื้อแล้ว
สาม เอ็น สาม เอ็น หรือ เอ็น สาม
เป็นสามเนี่ย
เออสลาก เอ็น สาม มีใครซื้อได้บ้างเอาทุกคนมีใครซื้อได้บ้างคือผมว่ามันมีข้อเสีย คือ คันมุดดินเนาะคันแปลว่าเขาซื้อแบบมุดดิน มุดดินนี่คือมันมีอ่านเป็นบอแต่ว่า มันก็ยังแบบว่า ทำให้เรารู้ว่าถ้าเราถูกเราจะได้เท่าไหร่ เข้าใจไหม แต่อี สาม เอ็น มันมีข้อดีตรงที่ว่า
ไม่อั้นเลย
มันไม่อั้น มันเต็มแม็กเลยเต็มคาราเบลเลย สมมุติว่า อันนี้ไม่รู้ผมเข้าใจถูกไหมนะทุกคนเอ่อถ้าเกิดว่าผมเข้าใจผิดนะครับ พิมพ์พิมพ์มาบอกผมด้วยกรุณาพิมพ์มาบอกผมด้วยผมสิได้แบบว่าบรรยายต่อบรรยายบรรยาย ขยายแก้ไขได้ เนาะ คืออย่างนี้ สมมุติว่า เลข สามตัวตรงเลขสามตัวตรงเลขสองแปดเก้าสมมุตินะ สองแปดเก้าเป็นเลขสามตัวตรง ที่ ในวงเงินของเลขสามตัวตรงนั้นน่ะ สมมุติว่ามีอยู่สมมุติเป็นตัวเลขกลมๆง่ายๆแบบเข้าถึงได้สมมุติว่า มีคนซื้ออยู่หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นคน หนึ่งหมื่นคนนะสมมุติว่ามีคนซื้ออยู่หนึ่งหมื่นคน สมมติว่ามี สมมติว่ามีคนซื้ออยู่หนึ่งหมื่นคน แล้วทีนี้เนี่ย ไม่เอาหนึ่งหมื่น สมมติว่ามีคนซื้ออยู่หนึ่งล้านคน มีคนซื้ออยู่หนึ่งล้านคนสองแปดเก้าเนี่ย เลขสองแปดเก้ามีคนซื้อหนึ่งล้านคนแล้วมันออกสองแปดเก้าแต่ว่าวงเงินของการที่จะให้คนถูก คนถูกเลขสองแปดเก้าเนี่ย ก็มีหนึ่งล้านบาท สมมุตินะแต่จริงๆมันต้องเยอะกว่านี้เพราะว่ามันเป็นระดับแบบประเทศเนาะแล้วคนซื้อก็ต้องเยอะกว่ามากกว่าหนึ่งล้านสมมติ มีหนึ่งล้านบาทกับจำนวน หนึ่งชุดนี่ยี่สิบบาทใช่ไหมแมนบอแมนบอทุกคน สาม เอ็น N N สามเนี่ยหนึ่งชุดมันยี่สิบบาทใช่ไหม ใช่ค่ะใบละยี่สิบบาทใช่ไหมอ่ะ มันมีอยู่หนึ่งล้านรางวัล มีคนซื้ออยู่หนึ่งล้านรางวัลแล้วเงินทั้งหมดอ่ะมันมีอยู่หนึ่งล้าน ก็เท่ากับว่าเราจะได้คนละหนึ่งบาท ประมาณเนี้ยมันจะเอาจำนวน เขาจะตั้งเงินไว้หนึ่งก้อนคนซื้อเยอะเท่าไหร่ก็เอามาหารจำนวนคนมันเหลือเท่าไหร่ มันเหลือ เอาเป็นว่าถ้างวดนั้นอ่ะมันออกเลขดัง ถ้างวดนั้นหวยออกเลขดังเลขดังแน่นอนว่าคนต้องซื้อเยอะใช่ไหมถ้ามันออกเลขดังเราจะได้น้อยแต่ถ้ามันออกเลขที่แบบว่าคือจากศูนย์ศูนย์อย่างเสีย เขาสิได้หลาย คันเขาซื้อศูนย์ศูนย์ไปเขาสิได้หลายแต่ถ้าแต่ถ้าเกิดว่ามันมันแบบเลขไปออกเลขดัง แน่นอนอยู่แล้วว่าคนก็ต้องซื้อเยอะใช่ไหม สาม เอ็น น่ะมันมันชุดละยี่สิบบาทใช่ไหมล่ะ มันชุดละเก้าบาท คันคนซื้อหลายมันก็สิเอาจำนวนน่ะนะจำนวนเงินที่มันตั้งไว้น่ะนะ เอามาหารให้ซุเฮาว่ามันมีกี่กี่ชุด เออเขาไม่ได้อั้นเขา เขาขายให้หมด ผมเข้าใจถูกไหม ทุกคนเอาผักคือบ่มีไผอื้อเพียนไผนอนน้ำผมอันนี้ ผมเข้าใจถูกบอ ผมอะอยากไปซื้อ อยากไปซื้อเลขนี้แต่ว่า มันยากซะเหลือเกินพี่น้อง จากตัวแทนขายอยู่ใส ผมเห็นอยู่อยู่ในเมืองสกลมีสามเจ้า อยู่ในเมืองสกลมีสามเจ้านะ มา ก็นั่นแหละผมก็อยากจะซื้อแต่ว่าผมหาซื้อไม่ได้นะครับ ที่มาของเลขที่ผมโพสต์ แปดเก้า แปดสอง เก้าสอง มาจากอะไร มันมาจาก ฝัน ทุกคน ง่ายๆ สั้นๆเลย คือ ผมอะไม่ได้อยู่ในเรื่อง คือจากว่าผมเป็นคนเบิง ผมเป็นคนดูฝันเห็น ทีมแอดมินผมนะครับ จริงๆมีเก้าห้าด้วยนะ แต่ว่า ถ้าผมไม่ให้แล้วมันจะชอบออกไหม เดี๋ยวเดี๋ยวให้เก้าห้าด้วย เดี๋ยวให้เก้าห้าด้วยนะครับ เพราะว่า กลัว กลัวมันออก
เหมือนจูนจูนเมื่อกี้
อืม เหมือนเหมือนเมื่อกี้ เหมือนศูนย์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 คือเลขที่ผม คิดไม่ถึง ศูนย์ศูนย์นี่คือเลขที่ผมคิดไม่ถึงเลย
แต่ก็น่าจะได้แต่ว่าช่างมันครับ
คิดไม่ถึงว่ามันจะออกนะ แต่ว่าถามว่าคิดว่าจะให้ไหม คิดพูดเลย คิดว่าจะให้ แต่คิดว่ามันไม่น่าจะออกก็เลยไม่ให้ เพราะว่าเราแจกไข่ เพราะว่าเราแจกไข่ แต่ก็สั่งมันเถอะ มันผ่านมาแล้ว
เราก็เริ่มใหม่
คือผมฝันว่าทีมแอดมินผมอะขับรถ ขับรถ รถแม่ผม รถฟอร์ด ขับรถแม่ ขับรถแยกสุนไทย รถฟอร์ด รถกระบะ ทุกคน ขับไปไหนไม่รู้ แต่คนขับคือคนขับรถไม่เป็น คนขับคือแอดมินที่ขับรถไม่เป็น ขับเป็นอยู่ ขับเป็นอยู่ แต่แบบว่าเป็นพ่อกระเทินแม่พี่น้องผัวหันให้แป๊บเดียว แบบว่าพ่อเป็นอยู่ แต่ว่าบ่เป็น เข้าใจบ่ <laughs> เข้าใจคำนี้ไหม เข้าใจไหม ว่าขับรถเป็น
คือถ้าเข้าออกถนนใหญ่ออกบ่ได้อะ
แต่ว่าบ่เคยขับรถออกถนนใหญ่เลยบ่เคยขับรถออกถนนเลย ขับรถแต่ขับอยู่หน้าอย่างสินะ ขับอยู่ในบ้านเขาไปหน้าอย่างสินะ แบบว่า หัดให้แป๊บเดียว เฉยๆ ไม่ได้ขับแบบเป็นจนได้ใบขับคงขับขี่แบบขับเป็นจังสิบ่ได้เป็น แต่ขับได้ ขับได้แต่ขับไม่เป็น ไปกันสี่คน ทีมงานผมนั่น พี่น้อง อยู่ทั้งรถเป็นแบบพ่อกระเทินแมนครับ อยู่ทั้งรถ รถฟอร์ดขนาดน่ะ อยู่กันสี่คน บ่มีผม เพิ่นก็ขับไปพี่น้องขับแบบใดบ่ฮู้เจิดลงคลอง เข้าใจคำว่าเจิดไหม พุ่งลงคลองนะครับ พุ่งลงข้างหน้าเลย จุ้มลงเลย แต่ไม่มีใครเป็นอะไรกระโดดออกจากรถทัน ทุกคน กระโดดออกจากรถทัน ไม่มีใครเป็นอะไร จบแล้ว อันนี้คือความฝัน
แต่รถ
แล้วผมก็เลย เอามาตีเป็นเลขเลย ทุกคนเอามาตีเป็นเลขเลย เลขทะเบียนรถเลย แต่เลขที่ผมพิมพ์ไว้ใน Facebook อะ มันยังไม่หมด
มันบ่ครบ
มันบ่ครบตัวเลข มันบ่ครบกระบวนท่า มันบ่ครบทุกเลข เดี๋ยวผมสิเขียนให้ในไลฟ์สดนี่เลย อ่า แคปเลย แคปเลย แคปนะครับทุกคนปรึ้นอ่ะทุกคนกด กดไลค์ให้ผมเนี่ย กดไลค์ กดไลค์ แคปแล้วกดไลค์โว้ยบ่แม่นกดเลขหนึ่งมาให้เนี่ย แคปแล้ว ตอนแรกไม่มี ตอนแรกไม่มีตัวนี้ ตอนแรกไม่มีตัวนี้ เพราะว่ามันดูไกลเกิน สองห้ามันดูไกลเกิน แต่ว่าด้วยความที่ว่า เดี๋ยวเขียนให้หมดก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนรอแคปอีกรอบนึง รอแคปอีกรอบนึง เขียนสามตัวให้ด้วย นี่ มีมีเลขพวกนี้อยู่ในใบแนวทางผมงวดนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้จากที่ผมเล่าให้ฟังนะทุกคนจากที่ผมเล่าความฝัน โอ้เก่งขนาดเขียนกับหัว ได้เยี่ยมเยี่ยมยอด เนี่ยฝันฝัน แคปแล้วเนาะโอเค